สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์กิตถาโภคาสถิต กับรายการ NextZeroCEO Leading the Next Step to Net Zero รายการดีๆนะครับ ที่เราจะนำเสนอความรู้ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับนำเสนอโซลูชันนะครับ พาท่านไปพบกับผู้นำผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์จากองค์กรต่างๆนะครับ มีการประยุกต์ใช้กลยุทธ์ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านจะได้สามารถที่จะนำองค์ความรู้นี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้เข้ากับองค์กรของท่าน เพื่อสู่ความเป็น Net Zero Emission ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับผม อย่าลืมติดตามช่อง Green Alliance นะครับ ทางช่องทาง YouTube และ Facebook ด้วยครับผม แล้วเจอกันนะครับ